คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
แอะ อืม ไงจ้าเจ้าไก่ สวัสดีจ้า กระตากกระตากไหม โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ กลับมาพบกับพี่เป็ดช่องแตกย้าบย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 าบ กันอีกเช่นเคย อ่ะแค่ขี้มูกกัน ว่ะ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกม Chicken Escape นะฮะแหม่อยากจะอยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติ นะฮะของต่างจังหวัด ที่มีเสียงไก่กระตากกระตากร้องอยู่ข้างบ้าน ไปไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมมา มาดูสัญลักษณ์แรกเลยสัญลักษณ์แพงสุดนะฮะเป็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นชื่อเกมเลยนะฮะ แล้วก็ดูกันเลยครับตัวแพงสุดก็เป็นตัวนี้นะฮะลองมานี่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 ถึงตรงนี้ สองตัวนี้ราคาเท่ากันนี่หว่าอ่าสองตัวนี้ราคาเท่ากันสองตัวนี้ราคาเท่ากันมันจะตีคู่เลยนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ย จับเป็นคู่เลยนะ มีแค่ตัวนี้สินะที่มันแบบโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีคู่ว้าแย่ว่ะโสด โสดเด้อโสดเด้อสัญลักษณ์แพงสุดโสดเด้อ มาแล้วก็สัญลักษณ์ไก่ตัวนี้เป็น Y นะครับผมนะโบนัสใช้สามตัวนะฮะในการเข้าฟรีเกมนะฮะ เกมนี้มันจะมีรูปแบบอ่าที่มันจะเป็น ฟีเจอร์แบบว่า ไก่จะโผล่จากหลุมมานะฮะผมนะแล้วมีปลาอะไรใส่ตัวหมานะฮะหมาจะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นวายแล้วก็มีการดึงป้ายเพื่อให้เป็นวายด้วยนะท่านผู้ชมไปเล่นกันเลยดีกว่าพอเข้าฟรีเกมไปมันจะมีให้เลือก แบบแผนนะ A B C D E นะฮะ แล้วก็เลือกไปว่าถ้าแบบแผนไหนมันเฟี้ยวมันก็จะโผล่ไปถึงตัวสุ่มสุดท้ายเลยกับสุดท้ายเลยท่านผู้ชมแล้วเราก็ไปสุ่มกันถ้าชนะปุ๊บ เข้าไปสุ่มได้เลย ถ้าแพ้ก็ตามนะ เกมนี้แนะนำว่า auto turbo กันไปเลยครับผมนะเสียเวลา ไม่ต้องมา bet เองหรอกฮะ เพราะแม่งนานมาก และเฮียก็จะเล่น bet สิบบาทนะฮะถึงยี่สิบบาทแค่นั้นพอนะมาละไก่โผล่จากหลุมแล้วท่านผู้ชม ไอไก่มาแล้วไก่มันมาเพื่อเพื่อทำอะไรครับรอบนี้ เอา เอาว่าเอ้ยรอบนี้ได้ไข่ว่ะไข่ drop egg drop egg drop แปดสิบหกฟอง เอ้ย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 สวยสวยโอ้เจเหรอ โอ้โหถ้ามันเป็นไก่อะวะยังพอว่ามันไม่ใช่ไก่อะดิ แม่งยังถูกเลยอะ เอาแล้วโผล่จากหลุมมาทำอะไรรอบนี้อ่าถ้าเป็นไฟอย่างนี้มาแน่นอนดึงโอ้ยอย่าไปดึงท้ายๆดิ ถ้าดึงดึงหมดแผงเลยปะ อันแน่ มีสับรอเขาด้วยเอ้ยยังไงเอ้ยยังไงอันนี้ดึงอ่ะดึงอันแรกอีกสองช่องมันต้องมีตัวเดียวกันนะเพราะที่เหลือเป็น Y หมดเลย ปึ๊บปึ๊บ very good โอ้ยหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอ่ะ เอา เข้าฟรีเกมต่อด้วยเอ้ยหวานเจี๊ยบกันไปใหญ่ ยกล้อกันไปเลยอ่าท่านผู้ชมเลือกแผนอะไรดีวะ A B C D F อ่ะสุ่มสุ่มสุ่มเหลือปิดตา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 หลับตาให้หลับตาหลับตาปีแล้วอ่าจบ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 อยู่ตรงไหนเอ้ยนี่เหรอ เอาอยู่ที่ A อ้าวเดี๋ยวยังมันเหมือนเมาส์ยังไม่ไปอ่าหลับตาหลับตาอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเออก็อยู่ตรงไหน อยู่ที่ E เอา E เลยครับผมนะแผน E แผน E เขาว่าดีสุดเออเออ อันน่า นี่ไงเกือบสุดท้ายไปดิ อดเล่นมันต้องลงสีเขียวนะผู้ชม จบกัน อีกติดเดียวอ่ะ อีกติดเดียวได้เข้าเต็มดอก อะไรอย่างน้อยก็กำไรมานิดนึงนะผู้ชม จาก สิบเค อ่ะไป สิบเอ็ดเค ละ อ่ามามามา มาอ่าเราตาสุ่มเราตาสุ่มกันเราตาสุ่มอ่าเอาอะไรดีนะเอา A เอา B เอา E เอา C D A T เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเมาส์ไปอยู่ที่ไหนนะเปรี้ยง เมื่อกี้เมาส์อยู่ไหนอยู่ E กะว่า E เมาส์อยู่ E อีกแน่เลย เฮ้ย เอาแล้วเอาดิพนันเขียวเขียวไป very good ครับผมโอ้ หวานเจี๊ยบไปเลย โอ้โหเรียบร้อยแล้วทีนี้เราต้องมาสุ่มถังนะฮะว่าเราจะได้ตัวคูณตัวไหนนะท่านผู้ชม ขอแพงๆครับขอแพงๆสองร้อยเหรอสามสิบโอ้มาทำไมว่าสามสิบมา เลือกไข่เลือกไข่อ่ะเฮียเลือกอันนี้ใบที่สองแล้วกัน ฟรีสปิน ไป อย่าให้มันได้กดรับก็พอท่านผู้ชม เบรกเอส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 ไอ้สองร้อย อันล่างสุดแม่งเลย เบรกเอสไปต่อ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 เบรกเอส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 อย่าห้าสิบอย่าห้าสิบ ทำไมไม่ได้ห้าร้อยวะโอ้โหก็รับ อ่ะพันสี่ท่านผู้ชม เฮ้ย ยังไงก็กำไรมาอีกหน่อย กำไรมาหน่อยก็เพิ่ม bet ซะหน่อยหนึ่งกันท่านผู้ชมไป bet ยี่สิบ bet ยี่สิบ bet ยี่สิบครับ bet ยี่สิบ อ่าเล่นสูงสุดแล้ว bet ยี่สิบวันนี้ สำหรับเกมนี้เล่นสูงสุดเฮียเล่น bet ยี่สิบพอนะเฮียมีตังค์แค่สิบกว่า K นะท่านผู้ชม นะเราจะเล่นแบบโลภมากก็ไม่ได้นะครับผมนะโลภมากมักลาภหาย และกูเข้าโบนัสอีกแล้ว ต้องหลับตาอีกแล้วสินะอ่ะหลับตาก็ได้หลับตาหลับตาซ้ายขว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 าเฮ้ยจึ๊บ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  อยู่ที่ไหนอ้าวอยู่ระหว่างกลางเอาใหม่ เอาตรงนี้อ้าวอยู่แผน A ออกมาดิ แผน A ได้อะไร โอ้ ยากอยู่นะเนี้ย ยากอยู่นะ ทำไมมันไม่ให้ แม่งเอ้ยเขาฟรีเกมง่ายไปหน่อยหรือเปล่าวะ มันไม่ให้อ่ะ โอ้แต่ถ้าเราคิดสภาพเราได้คูณห้าร้อย ห้าร้อย สองร้อยนี่บันเทิงมากเลยท่านผู้ชม เราจะเอามาคูณกับเงินเดิมพันอ่ะไอ้ที่ถังที่เราสุ่มอ่ะนะ เฮ้ยแต่ฟีเจอร์มันก็ไม่มาเลยล่ะ แต่จริงๆก็กำไรแล้วนะก็ควรพอได้แล้วล่ะแต่ว่าก็อยากเล่นต่อ <laughs> มาไอ้ไก่โผล่มาแล้วไก่ทำอะไรไก่ดึงวายไป ดึงทุกแถวไปดีกว่า โอ้สามแถวเลยเหรอสี่แถวไหม แถวแรกด้วยเอาแถวแรกด้วย โอ้ไอ้ไก่ ยังไงตัวแพงลงคิว โอ้ ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ขออีกร้อยรอบเดิมพันพอแล้วครับผมนะ ยังไงก็ถือว่ายังไม่ขาดทุนนะเพราะกำไรมาพันกว่าบาทหน่อยๆ ไอ้เหี้ยอยากเล่นฟีเจอร์มันอะ มันขาดอีกหนึ่งฟีเจอร์อะ ปลาปลาหัวหมามั้งอีกหนึ่งฟีเจอร์อะ เออไปเอาแรกๆไปไปเอาแรกๆดีไอ้หนุ่ม อันแรกไป เอา มันสิเกลือจังวะ เฮ้ย โอ้เจ้าสีเกลือ เจ้าสีเกลือเกินไปแล้ว น่าอีไก่ bet ยี่สิบมาแล้วท่านผู้ชม bet ยี่สิบมา bet ยี่สิบมาแผนไหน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 อ้าวกูกด E ซะงั้น ยังไม่ได้หลับตาเลย <laughs> เอาอีกแล้วแผนนี้แม่ง เอาไงดีวะเฮียสมบัติสีเขียว <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้วแม่งไม่ยอมไม่ยอม กูจะเอาให้ได้ กูจะเอาให้ได้กูจะเอาคูณห้าร้อยคูณสองร้อยให้ได้นะผู้ชม ผมไม่ยอม ยอมไม่ได้ มันต้องมาดิวะ ฟีเจอร์มาเหอะฟีเจอร์มาเล่นมั้งเหอะยิง ไม่มาใช่ไหม ดัก bet ขึ้นแม่งเลย ยอมขาดทุนแล้วท่านผู้ชมมาดิ ดูดิรอบนี้ฟีเจอร์อะไร เฮ้ยเฮ้ยปาหัวหมาไปเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ารายใจเข้ารายใจเข้ารายใจสวยดิอย่างนี้ ตัวแพงตัวแพงลงตัวแพงลงไฟเอาบักควายไปไฟเอาบักควาย เฮ้ยไก่ลงเหรอ very good ครับผมโอ้ยหวานเจี๊ยบดอกนี้เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเฮ้ย มาแล้วว่ะมาว่ะมาว่ะมันมามันมาเออ ปลาหัวหมาที่หมาให้กำไรเลยนะผู้ชม แล้วเฮียก็เอากำไรไปผ่านทิ้งเล่นอีกเหมือนเดิม ขอให้ฟีเจอร์มาให้เล่นอีกสักรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมกำไรแน่นอน มาละมาละฟีเจอร์อะไรครับ drop ไข่เหรอ drop ไข่เป็นวายอย่างนี้งามไส้แล้วไง ไข่มันก็มีแค่แปดสิบหกฟองนะมันจะเอาอะไรเยอะแยะ คิวเต็มดอก บอกเลยว่าถูกมาก มาฟีเจอร์มาอีกแล้วฟีเจอร์มาอีกแล้วฟีเจอร์อะไรรอบนี้ดึงวายดึงวายไหมดึงวายเออแรกๆไปดึงไปดึงหน้าหน้าไปดึงหน้าหน้าดึงสามแถวหน้าไป เนี่ยดึงอีกสองแถวหน้าเนี่ยดึงไป มึงดึงเถอะ โอ้โหมึงดึงอย่างนี้ ไปตายให้หนอนแดกไป โอ้ เนี่ยหมดรอบหมุนนี่เฮียพอแล้วท่านผู้ชม มันแกงเฮียละ ไก่มันแกง เอ้าเข้าโบนัสเฉย เฮ้ยเราเหลือแผ่นไหนเรายังไม่ได้เลือกวะ เหลือแผ่น C ป่ะแผ่น C หน่อยป่ะแผ่น C ยังไม่ได้เลือก จะได้เล่นไหมเนี่ยเอางี้ดีกว่าจะได้เล่นไหม จะเขียว มันไม่เขียวอ่ะ มันไม่เขียว แม่งเอ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ยฟรีเกมเนี่ย อีกร้อยรอบไปแม่งเอ้ยหงุดหงิดว่าท่านผู้ชมหัวร้อนมากเลยตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วนะ ไอ้ไก่นะ ไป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 ฟรีเกมมา ขอฟรีเกมดีๆหน่อยเถอะ เออ drop ไข่อีกแล้ว drop ไข่ทั้งทีเอาตัวถูกมาบ้างเถอะนะท่านนะ เอาไข่ดีๆมาบ้าง เออลิงรายจ่ายไปสวยงาม โอ้เอ พอดีกว่าท่านผู้ชมนะฮะสำหรับคลิปนี้พอไหม ไม่พอ ไม่พอเอาไปต่อซะหน่อยไป ไม่พอไม่พอเอาต่ออีกหน่อยดีกว่าต่ออีกหน่อยดีกว่า นะกำไรเรายังไม่ได้เลย กำไรเราได้นิดเดียวเราไม่ยอมเรายอมไม่ได้ เรายอมไม่ได้ที่เราจะขาดทุน ต้องไปให้สุดนะอยู่ที่คำว่าเจ๊งครับ ยอมยอมโอเค ยอมก็ได้ยอมก็ได้ ยอมแล้วยอมแล้วพวกคุณยอมแล้วยอมแล้วผมยอมแล้ว โอเค ไปท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะเข้าโบนัสไปกูไม่ได้เลยเลย ได้ครั้งเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืม สั่นกระดิ่ง กันด้วยสำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้ว สวัสดี จ้า
Make it clap.